ห้องพักที่จันทบุรีคืนแรกก็คือดีเลิศสะอาดคุ้มราคา ตามรีวิว 9 9.1 เนาะก็มาตามรีวิวนะคะทุกคน สะอาดมากเลยเนี่ย ความสะอาดคือผ้าปูอันดับหนึ่ง <laughs> เรามาแผนให้ดู นี่ก็คือเราออกมาจากประตูนะทุกคน อ่ะ อันนี้ถ่ายจากอีกมุมหนึ่งเลย ประตูอยู่นี่ เปิดประตูมาชิงมีที่แขวนผ้าชอบมาก ตู้เสื้อผ้าแบบใหม่ คือโชว์นะคะ C2 แบบนี้ไปเลย <laughs> โต๊ะวางกระโปรงกระเป๋าตู้เย็นนะคะ เราก็ซื้ออาหารมาเตรียมกินชิลๆนะคะทุกคน ห้องพักก็จะประมาณนี้ นี่มีทีวีอยู่ข้างหน้าแบบนี้เลย อ่ะ มันก็คือตั้งอยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ ฟึง นอนดูทีวีไป แต่ขอบอกว่า Apple ไม่ดูทีวีนะคะทุกคนเนาะ ยุคนี้มันก็คืออยู่กับโทรศัพท์ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ห้องกว้างใหญ่ไพศาลค่ะทุกคน สะอาดใหม่เนาะ ใหม่ๆ อันนี้ห้องน้ำ แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมแต่งตัว นั่งทำงานอะไรก็ว่าไป เลิศๆไป วิวนะคะ Apple ได้เป็นวิวภูเขานู่นทุกคนไกลมากนะคะ ไม่รู้กี่กิโล 10 กิโลขึ้นไปภูเขา <laughs> มองเห็นไหมทุกคน นู่นไกลเหลือเกิน ไกลจริงๆ <laughs> ฟึ้ง มุมนี้มีดงมีไดสะอาดสะอ้านนะคะทุกคน ห้องพักสำคัญเลยคือความสะอาด ถ้าสะอาดลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจก็อยากจะกลับมาอีก แมนบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> สะอาดจริงๆนะคะทุกคนห้องน้ำคือแบบว่าไม่มีคราบเคิบอะไรเลยทุกคนชื่นชม เขาเรียกว่า QC เนาะหัวหน้าแผนกทำความสะอาดขอชื่นชมนะคะทุกคนสะอาดจริงๆ พื้นแบบว่าแห้งกริบไม่มีคราบเลยอ่ะทุกคนประทับใจ ประทับใจมาก นี่เลย ราคา 8 ใบแดงกับ 50 กว่าบาท ราคา 850 กว่าบาทค่ะทุกคนก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ก็ตามเขาเรียกว่าคุณภาพคุ้มราคารีวิวห้องพักคืนแรกให้เพื่อนๆดูค่ะ ใครชอบก็มาพักได้นะคะทุกคน เดี๋ยว Apple ใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์ให้เนาะว่าที่ไหนนะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆค่ะ